สวัสดีครับทุกคนพบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้มาแชร์การตัดยอดขนุนพันเพชรราชานะครับทำไมถึงต้องตัดยอดขนุนเพชรราชาครับผมสาเหตุมีหลักๆเลยนะครับ สำหรับคนมือใหม่ที่ยังอาจจะไม่มีปัญหานี้ก็ไม่เป็นไรแต่คนที่มือเก่าที่ยังไม่รู้ปัญหานี้ก็ไม่เป็นไรก็ดูคลิปนี้ด้วยกันดูให้จบแล้วจะเข้าใจว่าทำไมต้องตัดยอดนะครับ หลักๆเลยตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับคือที่ต้องตัดนะครับ เพราะ ลมแรงนะลมแรงที่ต้องตัด ขนุนสองสายพันธุ์ครับเพชรราชากับแดงสุยาเป็นพันธุ์ที่ว่ายอดเป็นกระโดงอย่างเดียวเลยยอดเหมือนทุเรียนอ่ะขึ้นฟ้ายิงเป็นกระโดงสวยขึ้นไปอย่างเดียวเลยแล้วเวลาหน้าลมมาหรือฝนเวลาฝนตกดินอุ้มน้ำแล้วพอลมแรงๆลมหมุนมาปุ๊บ ล้มครับผมล้มง่ายขนุนนี้ล้มง่ายเราก็เลยต้องมาแก้ปัญหาด้วยการตัดยอดอยู่สม่ำเสมอนะครับหรือจะใช้วิธีการดัดให้ต้นเตี้ยหรือการทำขนุนกลางแข่งก็ได้กับคนปลูกใหม่ๆเข้าไปดูในคลิปช่องไร่ภูอ่าวน้อยได้นะครับและหลังจากขนุนที่ผ่าแล้งมาได้นะครับเราเก็บลูกมาแล้วนะครับเราเก็บลูกหมดแล้วเราให้ตัดนะครับ มันจะดีฝ่าครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปมาบอกอีกครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ตัดนะทำไมเราต้องตัดนะ ถ้าเราไม่ตัดเราขนุนเราพันนี้มีโอกาสล้มสูงครับผมมีโอกาสล้ม 90% นะฮะเนี่ย แล้วเกิดขนุนประมาณ7ปีสภาพเนี้ยทุกคนจะเสียดายไหมเสียดายครับเราแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุดีกว่าครับว่าทำไมครับเราเอามันลงเพื่อไม่ให้มันโต้ลมครับผม หรือทำเป็นขนุนต้นพอเราตัดแล้วเราจะได้ขนุนต้นที่ว่าลูกออกเตี้ยๆไม่ต้องสูงมากแล้วเราก็จะได้ป้องกันลมพายุนะครับเนี่ยดูแลง่ายทุกอย่างมันจะง่ายเนี่ย หลักการตัดเราก็ตัดออกไว้สัก7เมตรนะครับผม ยอดมันสูงประมาณเกือบ10เมตรก็ออกไปสัก4เมตรก็ได้ใช้เลื่อยครับเลื่อย ต่อไม้เลื่อยไปครับ เนี่ยพึบ ลงมาแล้วหนึ่งกิ่งครับผม ตัดแล้วเนี่ย ตัดเป็นปากฉลามนะฮะ การตัดเราก็ดูว่ากิ่งที่รองข้างที่ต่ำกว่าที่เราตัดเราจะมีกิ่งข้างไหมเราก็พยายามดูกิ่งรอง ที่ต่อจากกิ่งที่เราตัดเนี่ยว่ามันจะมีกิ่งไหมตัดให้มันอยู่ให้มีกิ่งรองพร้อมที่จะเติบโตได้ให้ออกข้างได้นะครับ แต่พันธุ์เพชรราชากับแดงสุยาให้ตัดยังไงมันก็ทะโยจะแทงขึ้นฟ้าอย่างเดียวเขาแตกขึ้นใหม่มันก็จะไปนู่นแหละ เขาจะไปหาพระจันทร์นะครับผมไปโลกพระจันทร์เนี่ย ก็ เป็นสาเหตุที่ต้องตัดนะ บางคนก็ถามผมว่าจะตัดให้เหลือแต่ตอได้ไหมไม่ได้นะมันมีความเสี่ยงมันมีโอกาสได้และมีโอกาสไม่ได้ นะมันอยู่ที่ว่า เข้าใจหรือเปล่าแค่นั้นเองครับผม หลังจากการตัดเสร็จแล้วทุกคนเราก็ต้องขึ้นมาทำ ทาปูนครับผมทาปูนกินหมากเนี่ยฮะฆ่าเชื้อราและทาแผลแห้งนะครับ เนี่ยมดแดงเพียบ เนี่ยครับ ง่ายๆครับเนี่ย ตัดกิ่งพันนี้เลยกิ่งใหญ่เลยผมตัดกิ่งใหญ่เลยแล้วจะให้เขามีกิ่งข้างๆออกมาตอนหน้าฝนเดี๋ยวเราก็บำรุงใส่ปุ๋ยดูแลต่อไปนะฮะให้เขา ออกลูกต่อไปหลังจากที่เขาอุ้มลูกมาให้เราประมาณ หลายลูกอยู่ครับผม เราก็ต้องตัดเพื่อว่าต้องรักษาต้นเขาไว้ครับก็หลังจากนี้ก็จะดูแลใส่ปุ๋ยให้ดีครับ เพื่อให้เขาผ่านเข้าหน้าฝนไปอย่างสมบูรณ์เพื่อไปสู้กับภัยแล้งในปีหน้าต่อไปชอบคลิปนี้หรือกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตาภูพาลุย